สวัสดีพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการข้อคิดจากข้อพระคำนะครับ เรายังคงอยู่ในหัวข้อเอาชนะการท้อใจนี่เป็น อี พี ที่สอง พี่น้องครับมีทั้งหมดสาม อี พี ด้วยกันก็คือสามหัวข้อย่อย นะหัวข้อย่อยที่หนึ่งเราผ่านไปแล้วพี่น้องครับก็คือเราต้องพึ่งพาพระเจ้าในทุกสถานการณ์ด้วยการอธิษฐานพี่น้องครับความท้อใจเกิดขึ้นเพราะเราคิดเองเออเองสรุปเองและสุดท้ายก็เจอใจที่ล่อลวงนะอารมณ์ความรู้สึกของเราถูกควบคุมด้วยวิญญาณที่ไม่ถูกต้อง แต่ถ้าเราถูกควบคุมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้า การท้อใจจะไม่เกิดขึ้นนะครับวันนี้เราต้องฝึกฝนพี่น้องครับสำหรับคริสเตียนหลายคนที่ยังอธิษฐานด้วยตัวเองไม่ได้พี่เลี้ยงฝากนิดนึงนะผู้รับใช้พระเจ้านะศิษยาบาล ต้องหมั่นดูแลพี่น้องครับมาตรฐานนะครับฝ่ายวิญญาณของสมาชิกด้วยนะครับเราไม่ใช่แค่พอใจแค่จำนวนสมาชิกเท่านั้นแต่คุณภาพหรือประสิทธิภาพของสมาชิกด้านฝ่ายจิตวิญญาณนั้นก็ต้องได้นะสเปคตามที่พระเจ้าต้องการด้วยนะครับวันนี้ อี พี ที่สองพี่น้องครับเราก็จะพูดถึงในเรื่องของการเอาชนะนะการท้อใจด้วยนึกถึงพระคุณและความสัตย์ซื่อกับพระเจ้าที่ผ่านมานะพี่น้องครับอดีตที่ผ่านมาแต่ละฉากแต่ละตอนถ้าเรามองย้อนกลับไปพี่น้องครับอย่างเงี้ยผมก่อนมาเชื่อพระเจ้านะครับและมาเชื่อในพระเจ้าและผมผ่านวิกฤตอะไรบ้างในชีวิต นะแต่ละสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ใช่ว่าจะไม่เจอสถานการณ์ที่หนักๆในชีวิตก็เจอมาเยอะเหมือนกันนี่ก็ต้องกลับไปนึกถึงสถานการณ์ต่างๆที่พระเจ้าช่วยกู้ นะพระเจ้าสัตย์ซื่อนะพระเจ้ามีวิธีการปรงอย่างอัศจรรย์นะครับบางครั้งที่เสียหลายคนลืมฮะพี่น้อง นะเหมือนอิสราเอลใช่ไหมครับลืมหมดเลยนะทั้งที่เขาผ่านนะภัยพิบัตินะฮะสิบประการนะที่อียิปต์ใช่ไหมครับพระเจ้าช่วยกู้เขาตรงที่ทะเลแดง นะแต่หลังจากที่มาเจอปัญหาโน่นนี่นั่นนะเริ่มที่จะไม่ไว้วางใจในพระเจ้านะมีความทุกข์บ่นต่อว่าพระเจ้าบ่นต่อว่าผู้นำด้วยนะครับพี่น้องคงจำได้นะครับวันนี้เรามาดูด้วยกันพี่น้องครับใน หัวข้อย่อที่สองนึกถึงพระคุณและความสัตย์ซื่อของพระเจ้าที่ผ่านมา บางครั้งความท้อใจเกิดจากการที่เรามองปัญหาที่อยู่ตรงหน้าจนลืมไปว่าพระเจ้านะทรงคอยช่วยเราผ่านเรื่องต่างๆมามากมายอย่างที่บอกไปแล้วพี่น้องครับอย่างผมเยอะแยะพี่น้องครับในเรื่องถูกฟ้องร้องล้มละลายนะไหนที่พระเจ้าช่วยกู้ในสถานการณ์ที่นะผมเองไม่มีเงินแม้จะแต่งงานแต่พระเจ้าก็มีวิธีที่ทำให้ผมได้แต่งงาน ผมไม่มีเงินที่เรียนพระคัมภีร์พระเจ้าก็มีวิธีการที่จะให้ผมเรียนพระคัมภีร์จนจบ ผมไม่มีเงินที่ไป อิสราเอลพี่น้องครับ แต่พระเจ้าก็มีวิธีของพระองค์ให้ผมสามารถไปอิสราเอลถึงสองครั้งไปจอร์แดนด้วยไปอียิปต์ด้วย เกินความเข้าใจ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่พระเจ้ามันไม่ได้อยู่ที่ความคิดของเรานะแต่อยู่ในแผนงานพระเจ้าเราต้องเชื่อและไว้วางใจในแผนงานพระเจ้าและทำเราไว้วางใจมากขึ้นต่อเมื่อเรากลับไปนึกถึงสถานการณ์หลายอย่างที่ผ่านมานะครับในชีวิตของเราพี่น้องครับ และการลึกถึงพระคุณและความสัตย์ซื่อของพระองค์ในอดีตจะช่วยให้เรามีนะครับมีกำลังใจและมีความมั่นใจว่าพระองค์จะทรงนำเรานะครับผ่านสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบันได้ แม้พี่น้องครับตอนนี้วิกฤตหลายเรื่องนะครับถ้ามองในภาพก็เรียกว่าองค์รวมนะในโลกเนี่ยสงครามกำลังเกิดขึ้นนะครับหลายๆประเทศ กำลังแบบก็เรียกว่าต่อสู้กันอยู่ไม่ว่าจะเป็นยูเครนรัสเซียและก็กำลังนะฮะมีข้อพิพาทกันหลายๆเรื่องแม้แต่ในประเทศไทยระหว่างพี่น้องนะตรงชายแดนกัมพูชากับพี่น้องนะครับไทย พี่เนี่ยพี่น้องครับมันมีหลายอย่างที่อาจทำให้รู้สึกแบบกังวลใจ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่น้องครับเราต้องมั่นใจว่าไม่ว่าสถานการณ์จะยุ่งยากลำบากใหญ่โตขนาดไหนก็ตาม ทุกอย่างพี่น้องครับไม่มีสิ่งใดที่เอาชนะพระเจ้าได้ พี่น้องครับพระเจ้านะครับอยู่เหนือทุกสรรพสิ่งนะและเมื่อเรามีประสบการณ์พระเจ้ามากขึ้นก็ทำให้เราไว้วางใจในพระเจ้ามากขึ้นด้วยใจเรานิ่งมากขึ้นด้วยนั้นคริสเตียนที่ไม่ค่อยมีประสบการณ์นะครับกับพระเจ้าเลยพี่น้องครับโอกาสที่เป็นคริสเตียนเหมือนกับกระต่ายตื่นตูมนี้ง่ายมากเอะอะก็โวยวายเอะอะก็ เขาเรียกท้อใจมีปัญหานู่นนี่นั่นแต่ถ้าเริ่มมีประสบการณ์กับพระเจ้าใจจะนิ่ง นิ่งเหมือนเด็กที่หย่านมแล้วในอกของมารดาเหมือนที่พระคัมภีร์สดุดีหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดได้กล่าวไว้นะดังนั้นหนุนใจพี่น้องครับ ขอให้เราทุกคนมีประสบการณ์กับฤทธิ์เดชของพระเจ้าโดยเฉพาะยิ่งสถานการณ์ในอดีตที่ผ่านมาลองมองย้อนกลับไปนะบางครั้งก็อาจจะมานั่งคุยกันก็ได้นะ เมื่อสถานการณ์ในครอบครัวที่กำลังเจอตอนนี้นะครับมีปัญหา ลองนึกถึงเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ ที่เราครอบครัวเราก็เคยผ่านพลิกผ่านร้อนผ่านหนาวมาก็หลายเรื่องแต่ทำไมเรื่องที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ทำให้เราทุกคนในบ้านท้อใจกันเลยใช่ไหมหลายคนหมดกำลังใจ ต้องมองย้อนกลับไปพี่น้องครับแต่ทำให้รับการฟื้นใจนะที่มาจากพระเจ้านะครับ ผมขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับ ดังนั้นการบันทึกการจดจำเหตุการณ์ที่พระเจ้าทรงสำแดงพระคุณในชีวิตของเราเป็นสิ่งที่สำคัญควรมีสมุดจดไว้บ้าง หรืออย่างผมเนี่ยพี่น้องครับผมก็มีถ่ายทำ คลิปต่างๆพี่น้องครับผมมีอะไรขึ้นมาผมก็กลับมองย้อนกลับไป เนี่ยวันครบรอบแต่งงานผมก็มีคลิปวิดีโอที่ตัดต่อไว้ ในบางครั้งผมมาโพสต์ใน Facebook ส่งให้พี่น้องดูทางไลน์เพื่ออะไรครับให้พี่น้องนะรับการชูใจด้วยผมเองรับการชูใจบางทีเราก็มองนะบรรยากาศในงานแต่งงาน นะถึงแม้ว่าผู้ประกอบพิธีหรือผู้ให้โอวาทนะหลายคนที่อยู่ในงานแต่งงานล่วงลับไปแล้วก็ตามพี่น้องครับ หรือเพื่อนๆหลายคนที่มาในงานแต่งงานแล้วก็ล่วงลับไปแล้วก็มี แต่รู้สึกชื่นใจในพระคุณของพระเจ้านะครับจากงานแต่งงานที่เราไม่คิดว่าจะมีแต่พระเจ้าก็จัดการให้ทุกอย่างเรียบร้อยเนี่ยมองย้อนกลับไปนะถ้าพี่น้องบันทึกเหตุการณ์ได้ก็ควรจะบันทึกเหตุการณ์เช่นอย่างเงี้ย เราอยู่ในสถานการณ์เจ็บป่วยไม่สบายใช่ไหมฮะเราถ่ายทำไว้สมมุตินะสมมติว่าคุณพ่อเรา ป่วยมากนะครับวิกฤตหรือทีเดียวในบ้านนะพี่น้องครับ เราก็มีโอกาสที่ถ่ายทำรายการต่างๆไว้นะถ่ายทำเพื่อให้พี่น้องได้อธิษฐานเผื่อในช่วงเวลาดังกล่าวตอนนั้นนะครับ แล้วเรากลับมามองย้อนตอนนี้ที่คุณพ่อเราแข็งแรง นะรับการรักษาอย่างอัศจรรย์ด้วยฤทธิ์เดชที่มาจากพระเจ้าเราไปกับถ่ายทำตอนที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ที่โบสถ์มาเยี่ยมเราที่บ้านมาอธิษฐานเผื่อมาวางมืออธิษฐานนะคุณพ่อของเราและตอนนี้คุณพ่อเราหายเป็นปกติแล้วได้กลับไปมองย้อนคลิปเหล่านั้นในอดีตก็รับการฟื้นใจนะครับกับปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันบางทีเนี่ยมันเล็กกว่าปัญหาในอดีตซะอีกแต่น่าเศร้าใจพี่น้องหลายคนนะเจอใจล่อลวงเข้าไปก็เกิดการท้อใจเกิดขึ้นแต่นั้นหนุนใจพี่น้องครับการทบทวนประสบการณ์เหล่านั้นจะช่วยเราเห็นถึงแผนการของพระเจ้านะและความรักที่พระองค์ทรงมีต่อเราอย่างไม่เปลี่ยนแปลง พี่น้องความรักของพระเจ้าเป็นนะครับเสถียรภาพเลยนะไม่ขึ้นไม่ลงเหมือนความรักของมนุษย์ แม้ในยามที่เรากำลังเผชิญความยากลำบากการนึกถึงความสัตย์ซื่อของพระองค์จะช่วยปลอบประโลมใจและสร้างความหวังใหม่ในจิตใจของเราจริงไม่จริงครับพี่น้องผมเชื่อพี่น้องหลายคนก็มีประสบการณ์นะครับว่าเมื่อมองมองย้อนกลับไปหรือดูรูปในอดีตหรือดูรูปตัวเองเนี่ยตอนป่วยไม่สบายนะครับดูในอดีตนะจากสภาพที่เป็นกับทุกวันนี้ที่พระเจ้าแบบปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขหมดเลยเนี่ยอย่าง ผมถ่ายทำคำพยานหลายๆคนนะอดีตอาจจะเป็นนักเลงเอารูปมาให้ดูโอ้โหพี่น้องไม่ธรรมดาเลยนะครับแต่ตอนนี้แหมพี่น้องเป็นผู้นำในโบสถ์แล้ว นะใส่เสื้อเชิ้ตผูกไท นะครับเป็นผู้นำกลุ่มแต่ดูรูปในอดีตไม่จืดเลยทีเดียวหรือบางคนพี่น้องครับอดีตเคยเป็นทอมผมเคยสัมภาษณ์คำพยาน ใช่ไหมเป็นผู้ชายเลยตัดผมรองทรงใส่เสื้อผ้าผู้ชายเลย แต่ตอนนี้โดยพระเมตตาที่มาจากพระเจ้าเป็นผู้หญิงโดยสมบูรณ์ใส่กระโปรงเรียบร้อยเนี่ย ทำให้รู้สึกรับการชูใจที่มาจากพระเจ้าเมื่อมองย้อนอดีตกลับไป นะทำให้ปัญหาที่เรากำลังเจอทุกวันนี้นะเราเองก็สามารถที่ลุกขึ้นมาได้ นะไม่ล้มลงก็นอนเหยียดยาวอีกรับการชูใจที่มาจากอดีตที่ผ่านมาพี่น้องครับ ดูด้วยกันในพระคำพระเจ้าในเพลงคร่ำครวญบทที่สามข้อสามข้อนะครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองแล้วก็ยี่สิบสาม ข้าพเจ้าหวนคิดขึ้นมาได้เนี่ยนะข้าพเจ้าหวนคิดขึ้นมาได้ข้าพเจ้ามีความหวังขึ้นเมื่อคิดได้ว่า ความรักมั่นคงของพระเจ้าไม่เคยยั้งหยุด และพระเมตตาของพระเจ้าไม่มีสิ้นสุดเป็นของใหม่ทุกเป็นของใหม่อยู่ทุกเวลาเช้าความเที่ยงตรงของพระองค์ใหญ่ยิ่งนักหวนคิดขึ้นมาได้เห็นไหมพี่น้องวันนี้ก็ขอพระเจ้าเมตตาขอพระวิญญาณทรงนำที่พี่น้องจะหวนกลับไปนึกถึงบรรยากาศเก่าๆ สถานการณ์เก่าๆที่เราเคยผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาพี่น้องครับเราเจอเรื่องหนักกันมาเยอะ เราเราใช้เวลาอธิษฐานกับพระเจ้านะและพระเจ้าก็เมตตาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะฮะช่วยเราหลุดพ้นจากสถานการณ์เลวร้ายเหล่านั้นดังนั้นวันนี้หวังใจว่าอดีตที่ผ่านมาของพี่น้องที่พี่น้องได้ขอบคุณพระเจ้าไปแล้วนะครับจะกลับมาช่วยพี่น้องรับการฟื้นใจขณะที่พี่น้องเจอปัญหาในยุคปัจจุบันนี้นะครับอีกข้อหนึ่งสุดท้ายด้วยกัน นะในสดุดีบทที่เจ็ดสิบเจ็ดข้อที่สิบเอ็ด ข้าพเจ้าจะลึกถึงพระราชกิจทั้งปวงของพระเจ้า จะระลึกถึงพระกิจทั้งปวงของพระเจ้าพระเจ้าข้าข้าพระองค์จะจดจำบรรดาการมหัศจรรย์ของพระองค์ในสมัยก่อนๆเห็นไหมพี่น้องจดจำอย่างที่บอกไว้พี่น้องครับบันทึกไว้ก็ดีอาจจะมีจดจดบันทึกไว้หรือถ่ายรูปไว้หรือเนี่ยในยุคนี้ทันสมัยไหมเราถ่ายทำคลิปนะฮะก็ได้ ถ่ายทำเสร็จแล้วนะครับตัดต่อไม่เป็นแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็มี เอ ไอ ช่วยในการที่จะ ตัดต่อได้บันทึกเสียงได้ คือทำเก็บไว้ก็ดีพี่น้องครับ บางครั้งในรุ่นลูกรุ่นหลานใครจะไปรู้พี่น้องครับว่าคลิปวิดีโอที่เราบันทึกไว้อย่างเงี้ยใน YouTube รุ่นลูกรุ่นหลานมีโอกาสได้มาดูรับการฟื้นใจหรือลูกหลานในยุคต่อไปอาจจะท้อใจในบางเรื่อง นะครับอาจจะตัดสินใจที่จะเลิกเป็นคริสเตียน แต่วันนี้อยู่ๆมีคลิปหนึ่งนะครับโผล่ขึ้นมาเป็นการทรงนำที่มาจากพระเจ้า ได้เห็นนะครับ บรรพบุรุษของเราพี่น้องครับอย่างเงี้ย ได้ฟังคำพยานของเรา นะครับได้เห็นในการช่วยกู้นะครับของพระเจ้าในอดีตที่ผ่านมาสมัยรุ่นคุณพ่อคุณปู่ประมาณนี้ทำให้ลูกหลานได้กลับใจใหม่กับพระเจ้าก็เป็นไปได้ คือผมพยายามคิดในเชิงบวกตลอดพี่น้องครับ เพราะเพราะอะไรครับเพราะพระเจ้าสอนเราคิดอย่างนั้น ถ้าเราคิดแต่เชิงลบก็ติดลบตลอดแต่เราคิดในเชิงบวกพระเจ้าจะเมตตาอวยพรเราดังนั้นวันนี้ พี่น้องคนหนึ่งคนใดกำลังท้อใจหมดกำลังพี่น้องครับลองนั่งสงบสติอารมณ์สักนิดหนึ่ง นะกับพี่น้องในครอบครัวหรือว่าระหว่างสามีภรรยา ลองหวนคิดกลับไปเถอะครับว่า ในอดีตที่ผ่านมากี่ครั้งกี่หน ที่เราตกในสภาพที่ก็ค่อนข้างลำบาก ที่ดูเหมือนจะ ไม่สามารถเป็นไปได้ แต่พระเจ้ากลับนำเราผ่านพ้นมาได้ด้วย ฤทธิ์เดชของพระเจ้าด้วยพระเมตตาของพระเจ้าดังนั้นวันนี้ขอหนุนใจพี่น้องทุกท่านนะครับที่กำลังท้อใจอยู่ อย่าเปิดโอกาสให้แก่มาร อย่าให้ซาตานมาหว่านความคิดของมัน แต่เราต้อง รับความคิดของพระเจ้าวันนี้รับพระวจนะพระเจ้ารับความคิดพระเจ้าและผมเชื่อว่าพี่น้องได้รับการฟื้นใจอย่างมโหฬารแน่นอน กลับสู่สภาพดีพี่น้องครับรับการฟื้นฟูจิตวิญญาณด้วยฤทธิ์เดชจากพระวจนะของพระเจ้า อาเมนพี่น้องเอาละครับกลับมาพบกับผมนะครับในตอน อี พี ที่สามต่อไปนะครับดูว่าผมจะแบ่งปันหัวข้อไหนต่อไปนะครับพระเจ้าอวยพรครับพี่น้องครับสวัสดีครับ